รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภควโตสาเนะสหปัญจศีลานิยาจามัง
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิตังสมาธิยามิ
อะทินนา
สมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปติ
ตัสสะภะคะวะโต